วันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี เซิร์ฟหนึ่งสามเจ็ดนะครับ อ้าว กดผิดเฉยเลย ก็วันนี้หลังจากอัพ patch นะครับ ก็จะมาแนะนำโหมดที่มันเพิ่งอัพมาใหม่ๆนะ หลักๆเลยก็จะมีสองโหมด โหมดนี้นะครับ อันนี้คือจะไม่พูดถึงตัวใหม่นะ เพราะผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องตัวโปเกมอนสักเท่าไหร่นะ เรียกชื่อมันไม่ค่อยถูก ก็จะมีโหมดนี้นะครับ เรียกว่าโหมด Cap Apricorn นะครับ เรียกว่าโหมด Apricorn ก็เวลาเราจะปลดล็อกอะ่ะ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ กดดูตรงนี้ก็ได้นะครับ วิธีเล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเล่นของมัน ก็มันจะบอกว่าตัวหนึ่งจะเปิดได้หกกล่องนะครับ ไอ้กล่อง Apricorn นี่นะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละกล่องนะครับว่า เงื่อนไขมันเป็นยังไง อย่างอันแรกนี่ก็คือเลเวลการรวม เลเวลการรวมก็คือไอ้ตรงที่ตีบวกนี่นะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย นี่แหละ เป็นเลเวลการรวมนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยก็รวมถึงสิบปลดล็อก แล้วกดปลดล็อกไปนะครับ อันที่สองรวมถึงยี่สิบเราก็ปลดล็อกได้ เพราะเราบวกไปสี่สิบแล้วใช่ไหม อันที่สามถึงสามสิบเราก็ปลดล็อกได้ เห็นไหมอันเนี้ย อันที่สี่นี่เห็นป่ะ เลเวลการรวมถึงสี่สิบและมีพลังงานหนึ่งอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก <laughs> ก็คือต้องอัพอันนี้ไปก่อนนะครับ อัพเนี่ยมันก็จะใช้อันนี้ ผมเรียกมันไอกระป๋องอะไรสักอย่างนะ กระป๋องแป้งนั่นกันเลย กระป๋องแป้งเนี่ยมันจะหาได้จากนี่นะครับ โหมดนี้ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนะ โหมดนี้ โหมดนี้ผมขอเรียกว่าเป็นวอลกิลข้ามเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งกับตรงนี้เผื่อกิลใครไม่เด่นไม่ดังนะครับ มันมีที่ให้หาอีกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมเทียวซื้อไว้แล้วล่ะ เอากดผิด กดเข้าไปที่ตกปลานะครับ มันจะมีให้แลกอยู่ ใช้ปลาม่วงหรือปลาฟ้านี่แหละ เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะเป็นปลาฟ้ามั้ง กดเข้าไปตลาดปลานะครับ นี่เห็นไหมมันมีให้แลก ใช้ปลาเขียวครับ แล้วก็กดแลกได้ เห็นไหมใช้อันนี้นะครับไปอัพ อ่าแล้วเราก็ไปอัพดู ก็อาจจะงงๆหน่อยนะ เพราะมันเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก อัพนกวายก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็อัพไปปั๊บ ทีเนี้ยหนึ่งอันนะมันจะต้อง ถ้าเกิดเรากดอัพรวดเร็วมันจะเป็นอัพทั้งหมดนะ อย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยเรากดทีละอันใช่ป่ะ จะอัพอันที่หนึ่ง ได้หนึ่งอันใช่ป่ะ แล้วก็มา มาอัพอันเนี้ย อัพต่อไม่ได้นะครับ อัพต่อไม่ได้นะ ต้องไล่ให้ครบก่อนนะครับ ไล่ให้ครบทุกอันก่อน มันถึงจะอัพเลเวลต่อไปได้นะครับ อย่างอันแรกเนี่ยเราอัพไปหมดแล้วใช่ป่ะ เอ้ย เมื่อกี้เราอัพอันไหนวะ โอ้เรากดอัพทั้งหมดไปแล้วนี่หว่า โอ้เราไปอัพอันสามเลย แม่เจ้า <laughs> โอ้แม่เจ้าเอ้ย กดอัพอันที่หนึ่งไปก่อนนะครับ อัพทั้งหมดทีเดียว จะได้ไม่ต้องมาไล่กด ค้าง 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 นี่มันจะอัพทีเดียวหลายๆอันเลยนะครับ อันนี้ของเรายังเหลืออยู่ใช่ป่ะ แล้วก็อัพได้ ต้องมีระดับพลังงานหนึ่ง ระดับพลังงานอยู่ตรงไหนอะ ยังไม่ครบเงื่อนไขครับ อันนี้ก็ยังไม่ครบ อ๋อ กดเข้าไปไอเทมไม่เพียงพอ ต้องมาไล่อัพทีละอัน ก็คือต้องอัพไปก่อนนะครับ อัพไปเรื่อยๆ เห็นไหม อ่า ยังเหลือให้อัพอีก มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้อัพทั้งหมดได้เนาะ อ่ะ ไหนบอก พอ ไอหอยหลอด แล้วก็อัพทีละอันก็ได้ ก็คือผลของมันนะมันจะเป็นอย่างนี้นะ ดูไอ้ตรงเนี้ยเป็น defense ใช่ป่ะ อันนี้เป็น เอช พี เราก็เลือกอัพได้นะครับ เวลาของที่เรามีน้อยๆนะ อย่างอันนี้เราก็เลือกอัพได้ เห็นนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอัพนะ อันนี้ยังปลดล็อกไม่ได้ น่าจะหมายถึงที่ว่า จะต้อง อัพพลังงาน พลังงานคือตรงไหนวะ <laughs> งงงงงง น่าจะอัพให้ครบก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เต็มเวลมันก่อนอะ อ๋อ ลืม อ๋อ นี่ได้แล้ว ต้องกดออกแล้วเข้าใหม่ ไม่จ้าเฮ้ย ก็ว่าอยู่มันได้แล้วนี่หว่า <laughs> แล้วก็ปลดล็อกเข้าไปอีก กดออกแล้วเข้าใหม่ ก็เพิ่งอัพแพทนะครับ มันยังไม่ค่อยลงตัว อันนี้คือเราต้องอัพให้ได้เลเวลสองก่อนนะ มันถึงจะได้ นี่เห็นไหมมันจะบอก ในกล่อง Apricorn ถ้าอัพ Apricorn ทั้งหมด ถึงเลเวลสองจะอัพเกรดต่อไปได้ ก็คืออันนี้นะครับ ต้องอัพให้เป็นเลเวลสองทั้งหมดนะครับ ถึงจะไปต่อได้ นี้เราขาดกระป๋องแป้งนะ นี่ไปดู วอลข้ามเซิร์ฟ อ้าวลืมให้ดูพลังเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ขึ้นมาเยอะไหม ก็ขึ้นมาไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะ อ่ะ แม่เซ็งจริง นึกว่ามันเป็นอัพเลเวลสองทั้งหมดนะ เจ็บปวด เจ็บปวด ก็คือเรามีเลเวลสองแล้วนะ อันนี้ อันนี้ต้องเป็นเลเวลสามนะครับ ดูสิ จะขึ้นได้ไหม อ้าวปลดล็อกได้หมด อันนี้ผมอัพแค่เลเวลสองนะ แต่ผมไม่เข้าใจไอ้คำว่าพลังงานของมันเนี่ยนะ เนี่ยนะ เอาไว้หากระป๋องแป้งก่อน แล้วค่อยมาอัพ ก็ตรงนี้แต่ละอัน ผมยังไม่เข้าใจนะว่ามัน ต่างกันตรงไหน เห็นไหม ก็น่าจะต่างกันที่ status ที่มันจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะดูแต่ละอันแล้วเห็นป่ะ เวลหนึ่ง เอช พี ขนาดเวลสองนะ เอช พี สามร้อยหกสิบ อันนี้สี่ร้อยกว่า อันนี้ห้าร้อยกว่า อันนี้ยังไม่อัพสองร้อยกว่า แต่ถ้าไปอีกทีก็เป็นหกร้อยเลยนะ อันนี้สองร้อยเพิ่มอีกทีเป็นเจ็ดร้อย อันนี้เพิ่มอีกทีแปดร้อย ก็น่าจะเป็นขั้นครับเลเวลของมัน ประมาณนั้นนะครับ ก็คือยิ่งเปิดได้หลายช่องอะ status ก็ยิ่งได้เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีเพิ่ม speed ด้วยเห็นไหม หลักๆเลยต้องมีกระป๋องแป้งครับ ไม่มีกระป๋องแป้งก็ไม่ได้อัพ ทีนี้เราจะไปดู วอกิลข้ามเซิร์ฟที่เห็นถาม โพสต์ถามในกลุ่มเยอะนะ เรากดตรงเครื่องหมายคำถามนี้ได้นะครับ มันจะมีเวลาวิธีเล่นอยู่ ก็คือกติกาของมันอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ กิล แต่ละกิลนะครับ กำหนดกิลเลเวลสองขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้าร่วมได้นะครับ แล้วก็ ทุกวันจันทร์วันจันทร์นะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงคืนนะครับ เป็นช่วงลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เริ่มแข่งขันตั้งแต่วันอังคาร ตีห้าจนถึงวันศุกร์สามทุ่มนะครับ ปิดแค่สามทุ่ม แล้วก็ ในช่วงลงทะเบียน สมาชิกทุกคนในกิลด์ จัดทีม วางไว้ให้หัวกิลด์เลือกนะครับ ได้คนละหนึ่งทีม แต่ในกิลด์อย่างน้อยจะต้องมี ห้า ห้าทีมนะครับ หนึ่งกิลด์จะต้องมีห้าทีม เพื่อที่จะเอาไปวอลนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกทุกคนจัดได้หนึ่งทีม แต่ในกิลด์จะต้องมีห้าคนนะครับ ก็คือมีห้าทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้สิทธิ์ท้าทาย สู้กับกิลด์อื่นๆนะครับ สู้ได้สูงสุดห้าครั้ง ใช้สิทธิ์แล้วจะเพิ่มสิทธิ์ ตามระยะเวลานะครับ ก็น่าจะเป็นแบบ cooldown เหมือนพลังงานนะ ตามระยะเวลา ตรงนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ น่าจะมี cooldown ก็คือต้องขยันเข้าไปตีหน่อยนะ ถ้าเป็นแบบพลังงานนะ แบบพลังงานที่เรากวาดล้างกันนะนะ แล้วก็อีกอันนึง ข้อหก การท้าทายแต่ละครั้งสามารถ refresh ได้ สามกิลให้เลือกนะครับ แล้วก็ หลังจากเลือกคู่แข่งเสร็จแล้ว จะเริ่มจัดวางทีมได้นะครับ ระหว่างการจัดระหว่างการจัดวางทีมนั้นๆ สามารถปรับรายชื่อผู้เล่นออกรบได้นะครับ แล้วก็ลำดับน่าจะคล้ายๆกับโหมดนี้นะ โหมดนี้ที่เราสามารถสลับทีมได้นะ น่าจะคล้ายกัน ถามว่าวอลกิลข้ามเซิร์ฟอันเนี้ยเหมือนของเก่าไหม บอกตรงนะผมจำของเก่าไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ผมมันไม่ค่อยคุ้นอะสำหรับวอลกิลนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โหมดนี้สิ กดผิดกดผิดขออภัยขออภัย น่าจะคล้ายๆกับโหมดนี้นะครับ ที่ว่าสลับทีมเล่นได้ อ่า โหมดแข่งขัน ที่ว่าเอาตุ๊กตาที่เพิ่งจะเปิดแข่งนะ โหมดนี้โหมดนี้ นี่ ตัวนี้นะครับ ที่ว่าจะให้หัวกิลหรือหัวหน้าทีมเนี่ย สลับทีมได้นะครับ ถ้าใครเคยเป็นหัวหน้าทีมอ่ะจะรู้ว่าเราสามารถสลับทีมได้นะ เลื่อนอันดับเป็นทีมหนึ่งทีมสองทีมสามประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นวอลกิลข้ามเซิร์ฟมันจะสลับได้ห้าทีมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ แต่เนี้ยช่องของมันอ่ะ ช่องของวอลกิลข้ามเซิร์ฟอ่ะ มันยังไม่ได้เปิดมาเห็นไหมมันจะต้องมากดเข้าตรงนี้นะครับเมื่อกี้ถึงข้อหกใช่ไหมก็มาข้อเจ็ดทีมเดียวกันไม่สามารถออกรบออกรบซ้ำได้นะครับ ได้มากกว่าห้าครั้งต่อวันเอาตกลงมัน ให้สู้สามทีม หรือให้สู้ห้าทีมเนี่ย ทีมเดียวกันไม่สามารถออกซ้ำได้มากกว่าห้าครั้ง อ่า ตรงนี้ผมยังไม่เข้าใจนะ บอกเลย ก็คือถ้าเราเพิ่มรอบไปแล้วใช่ป่ะ ถ้าสมมุติว่ามันแข่งแบบใช้ห้าทีมนะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นสามทีมมากกว่านะ แล้วก็สลับเลือกทีมเอา ก็คือทีมเดิมอ่ะเดี๋ยวสมมติเราเลือกโหดๆมาเลยสามทีมใช่ป่ะ เราก็เอาไปตีเลยทั้งวัน จะตีได้แค่ห้าครั้ง พอห้าครั้งเราจะเลือกไอ้สามทีมเดิมไม่ได้ ก็เหลือแค่สองทีมนะครับ แล้ววันถัดไปถึงจะรีเซ็ต น่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่า ก็คือ ในกิลมันอาจจะมีทีมไก่ใช่ป่ะแต่สมมติว่าเรามีโหดสามทีม ไก่สองทีมใช่ไหม เราก็เลือกสลับ เอาโหดสองทีมไว้ หรือเอาโหดทีมเดียวไว้ แล้วก็เอาไก่สองทีม ประมาณนี้นะครับ เพราะมันจะติดข้อแม้ที่ว่า มันออกซ้ำมากกว่าห้าครั้งไม่ได้ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเดานะ น่าจะเป็นสามทีมเนี่ย ไม่น่าจะลงทีเดียวห้าหรอก หรือว่าจะเลือกทีเดียว เลือกทีมแล้วก็วนไป แต่อันนี้จะเป็นหัวกิวคนเลือกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนมันมาเนาะ ไว้ค่อยมารีวิวอีกทีเนาะ นี่อ่านแล้วยังงงๆอยู่ เมื่อเริ่มต่อสู้ จะได้ต่อสู้กับกิลอื่นๆ ตามลำดับที่กำหนดไว้ ต่อสู้ ห้ารอบ ในเวลาเดียวกัน กิลที่มีชัยชนะมากกว่าจะเป็นผู้ชนะนะครับ ก็คือเก็บแต้มมาแหละ เก็บแต้มสะสมไว้ หลังจากสิ้นสุดการต่อสู้จะสรุปคะแนนสะสมผลต่อสู้ การแข่งรอบคัดเลือกจะสิ้นสุดเวลาสามทุ่มของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์หมดรอบคัดเลือกนะ อันนี้จำไว้นะ หมดศุกร์วันศุกร์ สามทุ่มตัดตัดเชือกนะครับ จะเลือกแปดทีมกิล เอ้ย จะเลือกแปดกิล ไม่ใช่แปดทีมกิล จะเลือกแปดกิลที่อันดับสูงสุดนะครับ เพื่อเข้ารอบตัดเชือกนะครับ เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะ แล้วก็เปิดรอบ ตัดเชือก วันเสาร์ตีห้า ถึงสี่โมงสิบห้านะครับ เปิดรอบตัดเชือกนะ ช่วงเวลา ตีห้า ถึงสี่โมงเย็น ฝ่ายบริหารกิววันนี้ผมน่าจะเหมือนหัวกิวนะ น่าจะเป็นหัวกิว แต่เขาแปลแบบงงๆกันนะ จัดลำดับการออกรบได้ ก็น่าจะคล้ายๆกับรอบคัดเลือกนะครับ น่าจะประมาณนี้ ก็คือถ้าใคร ฟังผมแล้วงงนะ <laughs> ก็ฟังได้หลายรอบนะครับ หรือว่าเข้ามาอ่านเองก็ได้ครับ อาจจะเข้าใจดีกว่าผมก็ได้นะครับ อันนี้คือตามความเข้าใจของผมนะ เพราะใน อินเตอร์ที่ผมเล่นอยู่ผมก็ไม่ได้ลงโหมดนี้เลย ว่าตรงๆ ใส่ในแคปิคอนแล้วก็ไปซื้อเอาในตกตกปลาอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ มีทั้งหมดสามรอบ เลือกจากสี่ทีม ไอ้สี่กิล จากแปดที่ชนะมานะครับ รอบชิงชนะเลิศ แต่ละรอบใช้เวลาห้านาที แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนพันธมิตรหรือเปล่านะ ที่ว่ากำหนดเวลาเข้าอ่ะ อันนี้มันไม่ได้ระบุมานะ ต้องรอดูอีกที แต่ก็ไม่รู้ว่ากิวผมจะได้เข้าไปรอบตัดเชือกหรือเปล่านะ <laughs> ต้องรอ คนที่เข้าอ่ะ แล้วมาบอกอีกทีนึงนะครับ ไอ้กิวผมมันกิวไก่ครับ แล้วก็หลังจากสิ้นสุดรอบชิงชนะเลิศ จนถึงเที่ยงคืน อ่า ตรงนี้เริ่มขัดแย้งกันแล้วนะครับ ก็คือ รอบชิงชนะเลิศอะมันตัดตอนสี่โมงสิบห้าใช่ป่ะ หลังจากสิ้นสุดรอบชิงชนะเลิศ อ๋อ ก็คือหลังจากแข่งจบจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ของวันอาทิตย์ จะเป็นเวลาพักผ่อนนะครับ เที่ยงคืนใครไม่นอนนะบ้าแล้ว เที่ยงคืนต้องนอนแหละ เป็นเวลาพักผ่อนนะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในวันจันทร์นะครับ และวิดีโอจะถูกลบก็คือดูได้แค่เฉพาะคืนวันอาทิตย์นะครับ ใครดีดที่เข้าไปดูนะครับ ส่วนผมไม่ดีดครับขอนอนครับ แล้วก็ จำนวนกิลที่ลงทะเบียน อันนี้สำคัญนะครับ ในสัปดาห์น้อยกว่าแปดกิลจะจัดแค่รอบคัดเลือกเท่านั้น จะไม่มีรอบชิงนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือสมมุติว่ากิลเราพร้อมใช่ป่ะ แต่ในเซิร์ฟเราอะไอในโซนเราอะมันไม่พร้อมอะ มีกิลน้อยกว่าแปด มันจะแข่งแค่รอบคัดเลือกนะครับ ไม่มีรอบชิงนะ ไม่มีแชมป์ ส่วนรางวัล ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตามนี้ แล้วมันจะได้กระป๋องแป้ง กับ เหยื่อครับ เหยื่อตกปลา ครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อตกปลานะครับ รางวัลระดับคะแนนนะอันนี้ มีเพชร ส่วนนี้เอาไว้อัพ ไอ Apricorn นะครับ ไอตรงนี้นะ มันจะมีตั้งแต่คะแนนตั้งเท่าไหร่อะ เนี่ยศูนย์ถึงเก้าเก้า เก้าเก้าขึ้นไป จนไปถึงคะแนน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแม่เจ้า ใครจะคะแนนป่านนี้วะ <laughs> เยอะจัด <laughs> โอเคแล้วครับ ก็เอาไว้ รอ ตอนมันเปิดอีกทีดีกว่านะ อันนี้นะ อันนี้คือผมอธิบายตามที่ผมอ่านและเข้าใจนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ผมก็ยังไม่เคยลงโหมดนี้นะ ถามว่ามันต่างจาก อันเก่าไหม ไอวอลกิลข้ามเซิร์ฟที่เคยถอดออกไปอะ ต่างค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะวอลกิลข้ามเซิร์ฟแบบ อันเก่าอะนะ มันจะเป็นแบบ เข้าใครเข้ามัน เอาคะแนนของแต่ละคนอะไปรวมเป็นคะแนนกิลนะครับ อันนั้นของเก่านะ อันนี้ของใหม่ก็คือให้หัวกิลเลือกทีมได้ ก็คือมันยำหลายๆโหมดมารวมกันนี่แหละ ประมาณนี้แหละ มันมีรายการการแข่งนะครับ ทีมกิล อันนี้ต้องรอสมัครก่อนนะครับ อันนี้เราวางทีมได้นะ จัดทีมไว้ให้หัวกิลเลือก ใครเป็นหัวกิลก็งานหนักหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พอจะเห็นภาพกันเนาะ นี้เรากลับมาดูที่ Apricorn ต่อ กระป๋องแป้งเราหมดแล้ว เมื่อกี้เราเปิดไปที่นกวายหมดแล้วใช่ป่ะ แล้วก็มาเปิด นี่ค้างค้างค้าง แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ต่อ รวมถึงเลเวลสิบ ปลดล็อก ลงสิ ถึงเลเวลยี่สิบปลดล็อก มาสิ มาสิ เลเวลสามสิบปลดล็อก อันนี้คือต้อง พออันที่สี่เนี่ย มันจะต้องไปอัพอันนั้นก่อนนะ จำได้ใช่ไหม ต้องไปอัพก่อนถึงจะเปิดได้นะครับ ก็คือแค่ตีบวกกันไว้อะจะสามารถปลดล็อกได้สามช่องนะครับ ตีบวกถึงสามสิบนะ ส่วนช่องที่สี่ต้องรวมสี่สิบนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้ นี่ ถ้าไม่ถึงสี่สิบก็ปลดล็อกไม่ได้นะครับ เป็นข้อแม้ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ใช้เพชรซื้อพลังกันสะบั้นหันแหลกนะครับ เพื่อเอาพลัง เพื่อเอาใบตีบวกนะสำหรับใบตีบวก ผมลืมอธิบาย มันจะมีใบเล็กกับใบใหญ่นะ ใบใหญ่นี่เป็นพันหนึ่ง เข้ามาที่โหมดนี้นะครับ โหมดการผจญภัยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นใบเล็กนะครับ ส่วนอันนี้ตรงป่าหมอกนี่นะ จะเป็นใบใหญ่ อันนี้คือจะอัพทีละพันนะครับ เราก็เลือกเข้า อันนี้ผมมีอยู่ร้อยเดียวเนาะ เข้านี้แล้วกัน ก็คงจะได้เสียเพชรซื้อพลังงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารีบนะ <laughs> ไปบวกสี่สิบเป็นซะให้หมดเลย มีให้หมดอีกเยอะครับ ก็ถ้าใครเวลเยอะๆ พลังเยอะๆ ผมแนะนำให้ใช้โหมดนี้นะ โหมดปลาหมอกนะใบใหญ่อัพคุ้มกว่านะครับ ไปเร็วกว่า แต่ก็เปลืองพลังงานเยอะกว่านะครับ ค่อนข้างจะเปลืองเลยล่ะ นี่ครับ มันจะมาบวกตรงนี้ นี่ผมบวกโอขาวไว้เนาะ กดไปที่ฝึก เนี่ยครับ เห็นไหมมันจะเพิ่ม เยอะกว่านะ ขนาดแค่สองใบนะ แล้วก็พอใช้ใบใหญ่หมดแล้วอะมันจะมาเป็นที่ใบเล็กนะครับ เห็นไหมเป็นใบเล็กแล้ว ก็คงพอจะเห็นภาพไปแล้วเนาะ ทั้งไอ Apricorn กับวอกิลข้ามเซิร์ฟนะครับ เอารับไปแล้ว วืดครับ วืด น่าจะพอเห็นภาพกันนะครับ อันนี้ผมเล่นหมดแล้วมั้ง เวลาเหลือไหมเนี่ย น่าจะเหลืออยู่สักสี่ห้านาทีมั้ง น่าจะเล่นทันอยู่ อ่าเหลืออยู่สี่นาทีห้านาทีพอดีครับ ก็สำหรับ หลังอัพแพทนะครับหลังอัพแพทหลังอัพแพทแพทคลิกคืออะไรวะ มันก็จะหนืดหนืดหน่วงๆหน่อยนะครับเพราะอะไรมันยังลงไม่ลงไม่ค่อยลงตัว มันก็จะ มีปัญหาอะไรก็ไปแจ้งที่เพจนะครับ ให้เขาช่วยแก้ปัญหาได้อันไหนแก้ได้เขาแก้ อันไหนแก้ไม่ได้ ก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับ เพราะบางอย่างพอไปแก้แล้วเนี่ยมัน อันนี้ผมเข้าใจเขานะ พอไปแก้แล้วมันก็ มีผลกระทบกับไฟล์ต้นฉบับเขาอะครับ พอแก้ตรงนี้เป็นตรงนั้นแก้ตรงนั้นเป็นตรงนู้นอีก หลายเรื่องครับ ขอเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะว่าไม่ได้ตีโชว์ <laughs> อันนี้ไม่ใช่รีวิวนะตีโชว์เฉย <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวทีหลัง เพราะผมว่าจะรีวิวไอ้นี่อยู่ ไอ้ตัวม้ามืดอะ ม้ามืดเออ ไอ เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวที่หัวมันเป็นไก่อะแต่ตัวมันเป็นม้าน่ะ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้ ไอม้าหัวไก่อะผมเรียกไออย่างเงี้ย แต่เป็นธาตุมืดนะครับ มันจะมีแต่แผ่นซีดีไอที่มันต้องใส่แผ่นซีดีนะ แต่ผมเห็นมีแต่ซีดีธาตุมืดธาตุอื่นยังไม่มา ว่าจะรีวิวไอตัวนั้นแหละ ไม่มีคนเล่นไม่มีคนรีวิวเลย อ่าทะลุโล่ ที่ทะลุโล่นี่เป็นผลมาจาก อ่าประดับทันเดอร์นะครับ เฉพาะตัวของวานตีไม่ได้ทะลุโล่นะครับ ถึงอันติมันจะข้ามป้องกันนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ทะลุโล่นะครับ นะครับมันจะหน่วงๆหน่อยนะครับ หรือเป็นเพราะผมอัดคลิปมานานแล้วด้วยก็ไม่รู้ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย บอกก่อนครับอันนี้ตีโชว์เฉย <laughs> ไม่ให้ตีโชว์ตีให้ดู ก็คือผมเล่นเก็บแต้มไม่เฉยเวลามันเหลือ พูดมาคอแห้งเลย ก็อย่างที่เคยบอกคลิปก่อนๆนะครับว่าวิตินี่เดี๋ยวผมก็จะถ่ายออกแล้ว เดี๋ยวรอดูก่อนมันเปิดคุณสมบัติที่สามยังเพราะคุณสมบัติที่สามของวิตินี่น่าสนใจครับบอกเลย ผมถึงได้ทำวิตินี่มาเนี่ย เพราะคุณสมบัติของมันน่าสนใจมาก แต่ไม่รู้ว่าแพทนี้มันเปิดหรือยังนะ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลัง ก็ตัวที่ผมเล่นนี่ไม่มีตัวไหนที่เปิดแผนลับได้เลยนะ <laughs> พลังมันก็เลยดูน้อยๆดูไกลๆกากา ผมมันสายสะสมด้วยแหละสายดอง ก็ค่อยดองสะสมตัวไปเรื่อยๆ หรือว่าจะรีวิวทีมมืดใหม่ดีอ้อเดี๋ยวไว้คลิปหน้า นี่ดีกว่า วุ่นวายดีกว่า เพราะผมเห็นอยู่โพสต์หนึ่งในกลุ่มนะเขาถามเรื่องวุ่นวาย โปเกมอนวุ่นวายเวฟเจ็ดสิบขึ้นไปตียังไงนะครับ เดี๋ยวไว้รีวิววันนั้นดีกว่า อ้าวกดข้ามไปแล้วเอาแพ้เฉยเลยแพ้พิษแน่เลย <laughs> แพ้ให้ดูครับแพ้ให้ดู แพ้ให้ดูเมื่อกี้แพ้ยังไงลืมดูเลย น่าจะติดพิษตายเลยครับดูทรงแล้ว ก็เดี๋ยวไว้จบคู่นี้แล้วคงจะจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปตีบอลโลกเหมือนกัน กับลงวุ่นวายเซิร์ฟอินเตอร์นะครับเซิร์ฟอินเตอร์ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วเดี๋ยวนี้ จะเข้าไปเก็บของอย่างเดียวเข้าไปเก็บเพชรอย่างเดียวแค่นั้นพอ ไม่ค่อยได้เล่นเลยล่ะ ล็อกอินทุกวันจริงนะแต่เข้าไปรับพลังเฉยๆเงี้ย ไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลย รับพลังอย่างเดียว เดี๋ยวไอดีมันตึงมือจัดนะครับเวลาไม่ค่อยพอ นี่ว่าจะไป test เกมอื่นด้วยนะเนี่ยโหลดมายังไม่มีเวลาเลย <laughs> นะครับก็ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ